นปรับเอาสูตรใหม่เข้ามาใส่นำ
มีสูตรใหม่ผสมน้ำเอาแต่หัวหล่อนๆเซียนลุนสะก่อนล่ะพี่น้อง
แม่
เบิ่งทรงผมไปก่อน
เบิ่งทรงผมใหม่นี่แต่ทรงผมกับใหม่สูตรกับใหม่ คันรุดเล่ากับสิปรับปรุงสูตรลดทุกครั้งแม่นบ่เซียน
แม่น
ถ้าเดินดีก็ไปต่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่มีหมู่
สวัสดีเซียน
โอ้
สวัสดีจ้า
ลุน
แต่ว่าเซียนมื้อนี้คือได้ยินว่าอันปรับปรุงสูตร
แม่นปรับเอาสูตรใหม่เข้ามาใส่นำ
มีสูตรใหม่ผสมน้ำ
แม่นผสมนำ
สูตรเก่าพร้อม
แม่น เบิ่งมันสิเข้าให้บ่
เข้าตัวเนาะ
ปรับนำ
เอาคือเก่าล่ะ
ยับดากนี่เอาหมูน้ำ
มื้อนี้ก็ FC เบาๆเบิ่งก่อนก็ได้
อืม
เบิ่งไปนำฟังไปนำเต้
เสิร์ฟเบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวเบิ่งก่อนซื้อติดไว้เล็กๆน้อยๆพอได้ฟังได้ลุ้นไปแต่ก่อนคันมันเข้าก็จังลุยต่อ
ค่ะก็ฟังจังซี่ล่ะอยาก ฟังจากปากเซียนลุน FC เพิ่นก็แฮงอัน คันว่าให้มาเพิ่นนวลโลดดิทื่นโลดดิ
แม่นก็เตียบๆเบิ่ง
สืบเบิ่งเบาๆมือ
เบาๆก่อนเบาๆก่อน
มื้อนี้เริ่มต้นเนาะสูตรนี้
แม่น
เบาๆเบา
มันก็มีสูตรเก่านำสูตรใหม่ปนไปนำ
ผสมประสานมันบ่
ผสม
ใส่ผัก
เอาวะ
มา อุ้ยคือขาวเถอะปะ
ไหลยังขัง
เอาแต่หัวหล่อนๆเซียนลุนสะก่อนล่ะพี่น้อง
เบิ่งทรงผมไปก่อน
เบิ่งทรงผมใหม่นี่แต่ทรงผมกับใหม่สูตรกับใหม่ คันรุดเล่าก็สิปรับปรุงสูตรลดทุกครั้งแม่นบ่เซียน
แม่น
ถ้าเดินดีก็ไปต่อ
เอาพี่น้องเบิ่งมอนเซียนลุนไปก่อนเด้อตอนนี้ เบิ่งมอนไปนำเบิ่ง ฟังเสียงเขียนไปนำ เขียนออกมามันเป็นตัวใดพี่น้องก็ฟังเอา เสียงแขกเป็น63มึงหนึ่งหั่น
ๆเด่น6กับ7บ่เซียน
ครับ
เลขมาตัวเก่าทั้งหมดเด้อพี่น้องมัน
เด็กมาเต่าโก้
โอ
เพราะว่าบางหันเก้ามันหลายพอเด้
้
วันนี้คนเลยเขย่าหนีบ่หมดบัดนี้
63 ก็มา 96ก็มา
มันเหลืออยู่
เลียอยู่
69ก็มาที
หกกับมาสองตัวคนเด้วังวัน ศุกร์นะ เขย่าหนีบ่หมดคือกัน เอาไปเอามาคนเลยกอดข้อกันมา วันนี้เซียนลุนหน้าตาสดใสว่าซั่น
ผมก็ส่งไม้เด้อพี่น้องมื้อนี้
อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
เด็กก็สิเข้ามื้อนี้ล่ะ
เลขกติแตกสามตัวคนนึง
มันมึกแล้ว จาง
เปลี่ยนเด้อบัด เอาทั้งไงได้บ่เทียน ทั้งไงเขียนได้บ่ เอา
ลองเบิ่งอันนี้ดู
ดึงขึ้นมาตัวนั้นเออ
เขียนโดนมันจืด
จังบ่ปน
หางสามอีกสิว่า03คือ2ตัวอีกแล้ว แต้มหมดแล้วนะบ่วงนะ
มาสิแต้มให้
อ่ะ
วงกลมเลย
เห็นอยู่ตัวแต้มมันคือกัน
เอา โอ้ย
มาสีมา สีมาให้ได้
มื้อนี้ หก วงกับหก วงหา วงเจ็ดมื้อนี้ เลือกซื้อตัววงเอาเด้อพี่น้องที่หาหางหนึ่ง
แต้มคือเซียนลุนก่อน เราว่าเฮ็ดจังซี่
โอ้ต้องอยากนอนแหละ
มีแต่อันสิเมิดเมิด
ถือล่มแนมเป็นจังปากกา
ซื้อมาเทียละกล่องพุ่นเลย ซื้อมาหลายพันใส่ไปซุ้มสัวไปหมด
นะ
แต้มมันมา
ใส่ทุนใส่ทุน
เอามา
แต้มตัวเด่นมันเพิ่นน้ำ
เอาให้เพิ่นแต้มรถเพิ่นแล้วแล้ว
แล้วเลย
ห่วยแล้วแล้ว
สามใบแล้วเด้สามใบแล้ว
แล้วแล้วนี่เด้ใบที่สาม
โอ้
เขียนมาก่อนละใบหนึ่งละ
คันเฮาเขียนก็บ่คือลายมือเซียนเด้
เด่นหกเด่นเจ็ด เห็นบ่
อืม
สุรศิลป์
อ่านดิ
อ่าน ดัง
ครับ
เปิดปาก
แนวทางเซียนลุนนะครับตำลาวมือนี้เด้อพี่น้อง เด่น6และ7นะครับ จับคู่ 62 63 72 73 78 83 93 94 59 69 03 และ 06 นะครับ
ปรับปรุงสูตรตัดผมใหม่ครับมื้อนี้ จังได้ก็แตกสันเซียนว่า
ก็เลยลอง มักเบิ่งสูตรใหม่เบิ่ง
ตัวใดก็สูตรใหม่เซียน
78กับ69
ตัวเซียนมัก
78 กับ69
มันสิมาสูตรเก่ากับบ่จักคือกัน สิมาได้จักตัวจักสูตรคือว่าเนี่ยตัวพี่น้อง FC เนี่ยพิจารณาเอา เบาๆไว้ก่อนก็ได้
ๆมือวันศุกร์มันหลุดมือนี้อาจจะเขา
แม่นมันหลุดมัน
อาจจะเน้นๆเลยละมื้อนี้